พบกับตะกั่ว
ตำรวจ
อ้าวเหรอ
นี้พบกับ ของลับของตำรวจ สายลับของตำรวจฮะ เขาคือท่านผู้กำกับการตำรวจนครธน นครบาลเหรอ
คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์งานแป๊บหนึ่ง
อย่ามีเรื่องมีราวกันนะ เอาชีวิตมึงรอด
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับวันนี้จะพามาชมบ้านสวยๆนะจ๊ะ
อย่าทำความวุ่นวายให้เห็นใจเจ้างานจังมาราคาหลายพันตั้งว่าสงสารเจ้างานบางเนอะอย่าตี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 กันเนอะอย่าตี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 กัน ถึงจังหวะมันมัน
เดี๋ยวขออนุญาตแชร์งานแป๊บหนึ่ง
โปรดจงอภัยใส่กันเนอะอย่าทำให้งานเขาเสียเดี๋ยวจะต้องเคลียร์ปัญหามันเสียเวลาเวลาให้แข่งยิ่งมาบอกงานกันเนอะอย่าตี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 กัน
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับวันนี้จะพามาชมบ้านสวยๆในเขตระยองในเขตอำเภอบ้านฉางนะครับผม จะบอกว่าเป็นบ้านสวยๆมีสองสเปคเลยนะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นแล้วก็เป็นบ้านแฝดนะครับมีจะบอกว่าเป็นร้อยหลังเลยครับผมตรงนี้รอขึ้นอีกเป็นร้อยหลังเลยจ้ะแต่ถ้าพร้อมโอนเลยก็มีเป็นสิบหลังเลยจ้ะ แล้วก็เป็นบ้านสวยๆนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่อยู่ติดริมทะเลมากๆเลยจ้ะตรงนี้อยู่ห่างจากทะเลแค่กิโลเดียวเองจ้ะ จะบอกว่า สมบูรณ์แบบมากเลยจ้ะแล้วก็ตรงนี้ก็ใกล้กับนิคมด้วย เดินการเดินทางสะดวกสบายแล้วก็ติดถนนหนทางนะครับ เส้นทางสะดวกสบายมากเลย แล้วก็มีบ้านให้เลือกหลายหลังเลยจ้ะ เราอยู่กันที่หมู่บ้านเพิ่มทรัพย์นะครับผมเป็นหมู่บ้านเพิ่มทรัพย์สิบนะอยู่ตรงถนนพยูนตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ อยู่บนโครงการบนเนื้อที่สิบสามไร่นะเป็นบ้านแฝดนี่ประมาณสี่สิบหกหลังนะครับแล้วก็ รอขึ้นอีกเก้าสิบเก้าหลังจ้ะ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะ จะบอกว่าบ้านแฝดนี่พร้อมโอนเลยนะครับประมาณสิบหลังจ้ะแล้วก็มีทาวน์โฮมสองชั้นทาวน์โฮมสองชั้นก็คือด้านหน้าที่ ที่ไลฟ์อยู่นี่นะครับผม อยู่ติดถนนจ้ะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นมีทั้งหมดยี่สิบเก้าหลังนะครับแล้วก็รอพร้อมโอนเลยหลายๆหลังเลยนะครับเหลือหลายหลังจ้ะ แล้วก็รอขึ้นอีกเก้าสิบเก้าหลัง ตรงนี้นะครับผ่อนเริ่มต้น เริ่มต้นนะจ๊ะเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทนิดๆเองนะครับ จะบอกว่าราคาเล้าใจแล้วก็โปรโมชั่นเล้าใจแล้วก็ของแถมเล้าใจมากๆเลยจ้ะ ตรงนี้นะครับตรงนี้อยู่ติดถนนพยูนเลยนะแล้วก็ใกล้ ทะเลชายหาดน้ำลินนะครับติดทะเลเลยจ้ะ ติดทะเลเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเองจ้ะตรงนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมหาของก่อน อ้าวซาวหายอ่า มาแล้วตรงนี้นะครับใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมเอเชียนะครับเดินทางเพียงแค่สามกิโลเมตรนะจ๊ะแล้วก็ใกล้นิคมอุตสาหกรรมผาแดงเดินทางเพียงแค่สี่กิโลเมตรจ้ะ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเดินทางห้ากิโลเมตรนะแล้วก็ใกล้สนามบินอุตภเปาเพียงแค่เก้ากิโลเมตรเองจ้ะ ตรงนี้ใกล้สถานีตำรวจบ้านฉางนะสี่กิโลเมตรเองแล้วก็ใกล้สถานีตำรวจภูธรห้วยโป่งนะครับหกกิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลบ้านฉางหกกิโลเมตรจ้ะแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลมาบตาพุดหกกิโลเมตรแล้วก็ใกล้โรงเรียนอนุบาล รักภาษานะครับเดินทางเพียงแค่สองกิโลเมตรเองจ้ะ แล้วก็ใกล้โรงเรียนเทศบาลเมืองบ้านฉางนะเดินอ่าเทศบาลเมืองบ้านฉางสองนะเดินทางเพียงแค่สี่กิโลเมตรเองจ้ะแล้วก็ใกล้ตลาดนัดจตุจักรแล้วก็ตลาดนัดเพิ่มทรัพย์ห้านะครับเดินอ่าตลาดเพิ่มตลาดนัดเพิ่มทรัพย์นะครับเดินทางเพียงแค่ห้ากิโลเองจ้ะ แล้วก็ตรงนี้อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันบางจากแล้วก็ปั๊มน้ำมันปตทเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเองนะครับจะบอกว่าสะดวกสบายมากเลยเหมาะสำหรับคนที่ชอบบ้านสไตล์นี้เลยนะครับสวยๆเลยครับเพราะอยู่ติดทะเลมากๆเลยเดินทางเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเองนะครับผม คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวพาไปชมบ้านสวยๆเลยครับผม ตรงนี้ก็จะบอกว่าโครงการตรงทางเข้าหน้าโครงการนะครับก็มีระบบ Security อย่างดีเลยนะมีระบบรปภเฝ้าแล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างติดตั้งนะครับอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าโครงการหมู่บ้านจะสร้างไปแล้วก็ขายไปด้วยนะครับ เป็นบ้านสวยๆทุกหลังเลยจ้ะตรงนี้ คุณเปิ้ลสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านสวยๆนะครับ โอ้โหโดนใจเลยตรงนี้จะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับเนื้อที่ยี่สิบสองตารางวานะครับสองนอนสามน้ำนะครับอันนี้คือสเปคคร่าวๆ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ แปดพัน บาทเนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่ะเดี๋ยวขอหลบลมหน่อยร้อนเรื้อเกินตรงนี้นี่ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยเนาะตรงนี้ ตรงนี้อย่างดีเนาะกระเบื้องเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้นะครับหน้าบ้านกว้างสี่เมตรนะครับแล้วก็ลึกยี่สิบสองเมตรเนาะโอ้โหโดนใจเลยตรงนี้ จะบอกว่าเหมือนอาคารพาณิชย์เลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ ติดถนนมากๆเลยนะครับ ดูนะครับนี่ดูดูนะครับนี่ถนนติดถนนพยูนเลยนะครับ นี่เหมือนอาคารพาณิชย์เลยนะครับ แต่ว่าเป็นราคาบ้านทาวน์โฮมนะคุณเปิ้ลเนาะโอ้โหโดนใจอ่ะ เอาไปรวมซาวอีกหนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ แปดพัน บาทเองเนาะคุณเปิ้ลเนาะโอ้โหโดนใจมากเลยมาเดี๋ยวเรามาชมในตัวบ้านกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นประตูกระจกบานสไลด์เนาะอ่าตรงนี้นะครับเลื่อนปิดเปิดได้นะ สามารถประยุกต์เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นร้านขายของได้ด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้สบายสบายเลยสะดวกสบายเลย พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องโถงเนาะตรงนี้โอ้ห้องโถงใหญ่ๆเลย ว้าว คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะพามาชมบ้านผ่อน ทาวน์โฮมสองชั้นผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน บาทเองจ้ะสเปคโดนใจเลย อ่าอันนี้อ่ะเป็นกระจกบานสไลด์นะครับ เลื่อนอ่านี่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเนาะ สวยๆเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนเลยไหมเดี๋ยวค่อยมาสาธยายข้างล่างกันต่อหรือว่าตรงนี้เลยอ่ะเข้ามาข้างแรก ใต้บันไดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่หนึ่งเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง
นี่เป็นห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับว้าวโดนใจมากเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์ของคอสซ่านะครับ ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคุณเปิ้ลเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันต่อ โดนใจมากเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาไปหนึ่งซาวแล้วกันเอาไปหนึ่งซาวเอาไปหนึ่งซาวหาซาวก่อนเอาไปหนึ่งแต่อ่ะ อันนี้เป็นส่วนของด้านหลังบ้านเนาะน่าจะเป็นครัวเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นครัวอันนี้เดี๋ยวเราพา survey กันตั้งแต่ชั้นล่างกันไปก่อนเลย อันนี้เป็นส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับปูกระเบื้องให้อย่างสูงเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้
ค่ะ
ว้าวโดนใจมากเลยแล้วก็ด้านล่างก็มีช่องเก็บของนะครับเป็นกระจกบานสไลด์นะครับเลื่อนปิดซ้ายขวาได้เลยนะตรงนี้สะดวกสบายครับ เก็บวัสดุอุปกรณ์ได้แบบสะดวกสบายเลยแล้วก็เคาน์เตอร์ก็ติดตั้งอุปกรณ์มาให้เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ครับดูนะครับใส่ใจมากเลยนะครับนี่วายสายมาให้เรียบร้อยแล้วนะแม้แต่รูตรงนี้ก็เจาะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เคาน์เตอร์ซิงค์อะไรพวกนี้ก็เรียบร้อยหมดนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
เอาไปหนึ่งแตร โดนใจมากเลยจ้าแสงสว่างดีมากเลยนะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหลังบ้านเนาะเปิดออกมาปุ๊บเจอคนหน้าตาดีแบบผมเลยโอ้โห
ปูกระเบื้องหลังบ้านให้เรียบร้อยแล้ว
โดนใจ อะไรนะ
กระเบื้องหลังบ้านเนี่ยค่ะปูให้แล้ว
อ่าตรงนี้กระเบื้องหลังบ้านปูไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ปูไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นกระเบื้องกันลื่นอย่างดีเนาะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็ พวกท่อน้ำอ่าท่อระบายน้ำอะไรพวกนี้ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะประตูอะไร
สำหรับลูกค้าที่จะวางเครื่องซักผ้าอะไรอย่างนี้
อ่าปลั๊กฟงปลั๊กไฟแล้วก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็หอบกระเป๋าแล้วก็เอาเสื้อผ้าแล้วก็เอาหัวใจ สำหรับคนหน้าตาดีหัวใจโทรมๆแล้วกันเนาะเรื่องหัวใจหล่อๆกันเนาะคุณเปิ้ลเนาะเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยโอ้โหเอาไปหนึ่งแต่จ้ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของชั้นสองนะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้จะเป็นบ้านเปล่าๆนะครับจะไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ติดให้เนาะตรงนี้เนาะซึ่งจะเป็นตัวบ้านเปล่าๆซึ่งอาจจะแสงสว่างอาจจะน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ไฟนะครับก็รอ ผู้อยู่อาศัยเข้ามาอยู่เนาะรอลูกบ้านเข้ามาอยู่อาศัยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
อ่ารอพร้อมโอนพร้อมอะไรอย่างนี้เราก็จะติดตั้งให้ติดตั้งไฟติดตั้งน้ำให้เรียบร้อยจ้ะ มาเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ จะบอกว่าห้องนอนใหญ่มากเลยเนาะ ห้องนอนใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแสงสว่างก็ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับนี่นะ โดนใจมากเลย แล้วก็ในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับเป็นห้องน้ำในตัวเนาะคุณเปิ้ลเนาะเป็นสุขภัณฑ์ของคอสซ่าเหมือนเดิมนะครับปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้เรียบร้อยแล้วขอแก้นิดนึงอันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองนะเนาะ ซึ่งด้านล่างจะเป็นห้องที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องส่วนตัวอีกห้องนะครับ เป็นสุขภัณฑ์ของคอสซ่าเหมือนเดิมไว้วางใจได้เลยแล้วก็ปูกระเบื้องให้ถึงเพดานสิ่งอำนวยความสะดวกมีไว้ให้เพียบพร้อมหมดแล้วเอาไปหนึ่งแต่ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้จะเป็นห้องที่มีระเบียงด้วยนะคุณเปิ้ลเนาะ
ว้าว
อันนี้เอาไปหนึ่งว้าวเลยเอาไปหนึ่งว้าวเดี๋ยวหาว้าวก่อนว้าวหาว้าวไม่เจอ เอาไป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 หนึ่งกระดิ่งแล้วกัน นี่แสงสว่างดีมากเลยนะคุณเปิ้ลเนาะเพราะตรงนี้จะเป็นห้อง ที่มีระเบียงเนาะแล้วก็ในห้องนอนห้องที่สองนะครับจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่สามนะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่ ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นสุขภัณฑ์ของคอซ่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับสีสวยสดงดงามนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับพร้อมเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าจะใส่ใจทุกรายละเอียดมากเลยนะคุณเปิ้ลเนาะเขาติดตั้งตัวกั้นน้ำพวกอะไรพวกนี้ไว้ให้แบบว่าเป็นแยกสัดส่วนของห้องอาบน้ำไว้ให้เลยนะครับตรงนี้ อ่าไปเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของระเบียงเนาะตรงนี้ อันนี้จะเป็นส่วนของระเบียงนะครับระเบียงก็เป็นกระจกบานสไลด์นะครับเปิดปิดได้สบายสบายเลยตรงนี้ เปิดมาปุ๊บก็จมชมทิวทัศน์ได้เลย จะบอกว่าตรงนี้อยู่ห่างจากทะเลแค่ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเองนะครับ อยู่ห่างจากทะเลแค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเองจ้ะ โอ้โหโดนใจมากๆเลยว้าวปะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเนาะเดี๋ยวเราไปชมข้างล่างกันต่อตรงนี้จะเป็นส่วนของทาวน์โฮมสองชั้นเนาะ อืมโดนใจมากๆเลย คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจน้อยๆนะครับส่งไอคอนมาทักทายพวกเราได้เลยกดหัวใจ กดกระดิ่งกดหัวเราะกด หน้าโกรธมาก็ได้นะคุณเปิ้ลเนาะ อ่ากดมาทักทายพวกเราได้เลย ทาวน์โฮมสองชั้นตรงนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ แปดพัน บาทเองเนาะคุณเปิ้ลเนาะ โดนใจมากเลยโดนใจโดนใจนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นเดี๋ยวเราไปแจ้งตอนท้ายรายการเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่ะเอาไปหนึ่งกระดิ่ง ไปเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของบ้านแฝดนะครับบ้านแฝดซึ่งจะอยู่ด้านในของโครงการนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับจะอยู่ด้านนอกของโครงการนะครับอ่าอยู่ตรงด้านหน้าของโครงการนะครับนี่ ติดกับถนนเลย เหมาะสำหรับคนที่จะแบบอยู่อาศัยด้วยแล้วก็ค้าขายด้วยนะครับ เป็นอาคารพาณิชย์ที่เป็นราคาทาวน์โฮมสองชั้นนะคุณเปิ้ลเนาะ ผ่อนแปดพันน่ะสบายมากๆเลยอ่ะจิ๊บๆเลย ส่วนตรงนี้ก็มีระบบ Security อย่างดีนะครับมีรปภเฝ้านะแล้วก็มี ระบบไม้กั้นรถพวกนี้เรียบร้อยหมดเลยแล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ในส่วนของถนน ของส่วนกลางของโครงการตรงนี้ก็หน้ากว้างสิบเมตรนะคุณเปิ้ลเนาะ ตามมาตรฐานเลยมาเดี๋ยวคุณเปิ้ลขับรถมาเลยนะครับ คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ เอาไปหนึ่งแต่จ้า จะพามาชมบ้านแฝดต่อนะครับเป็นบ้านแฝดสวยๆเลยจ้ะ ทั้งโครงการนี่พร้อมโอนถ้าเป็นบ้านแฝดนะครับพร้อมโอนเลยประมาณสิบหลังนะครับ ส่วนทาวน์โฮมสองชั้นนี่ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ประมาณ สี่ถึงห้าหลังนะครับประมาณแต่จะมีเป็นบางหลังที่อยู่ระหว่างติดจองด้วยครับแต่ถ้าเป็น บ้านแฝด ตรงนี้นะครับนี่นะครับเป็นบ้านแฝดนะครับเป็นบ้านเดี่ยวแฝดนะครับตรงนี้จะพร้อมโอนเลยประมาณสิบหลังจ้ะ เอาหลังไหนดีเดี๋ยวไปหลังนู้นดีกว่าหลังที่สามดีกว่า หลังนี้เหมือนจะมีรถยนต์จอดเนาะเดี๋ยวเราไปชมหลังที่สามกันดีกว่า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ แหม อันแน่มาแล้วสัญญาณเกือบหลุดเมื่อกี้นี้สัญญาณเกือบหลุด มามามา ตรงนี้เป็นบ้านแฝดนะครับเนื้อที่สามสิบหกตารางวานะสองนอนสองน้ำแล้วก็หนึ่งที่จอดรถนะครับ หน้าบ้านกว้างสิบเมตรแล้วก็ลึก สิบหกจุดห้า เมตรนะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทนิดๆเองนะครับโอ้โหราคาแบบโดนใจมากเลยราคาผ่อน ติดทะเลแค่กิโลเดียวเองครับเดินทางไป ทำงานแล้วก็ไปท่องเที่ยวแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดก็ง่ายครับเพราะอยู่ใกล้กับสนามบินอู่ตะเภาเดินทางเพียงแค่เก้ากิโลเมตรเองครับผมโอ้โห เป็นบ้านที่แบบว่า โดนใจอ่ะถ้าผมมีเงินนี่จะซื้อเก็บไว้สักสิบหลังนะคุณเปิ้ลเนาะ โอ้โหไปเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันเลยเนาะตรงนี้บ้านนี่ก็เป็นประตูบานสไลด์เนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่ะคุณเปิ้ลสไลด์โชว์หน่อย หน้าบ้านตรงนี้หน้าบ้านกว้างสิบเมตรนะครับแล้วก็ลึก สิบหกจุดห้า เมตรจ้ะนี่นะครับรถยนต์จอดได้หนึ่งคันสบายๆเลยเนาะ แล้วก็มอไซค์แซมจอดข้างๆได้เลยแล้วก็ตัวบ้านนี้เดินได้รอบบริเวณบ้านนะครับโดนใจโดนใจจ้ะ ระบบสุขภัณฑ์แล้วก็ดูนะครับมีก๊อกน้ำมีอะไรก็เดินไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ตัวบ้านมีพื้นที่มีอาณาเขตสามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้เลยไปเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันดีกว่าเนาะคุณเปิ้ลเนาะ เอาไปหนึ่งแต่ ตรงนี้ตรงนี้แถมมุ้งลวดให้ด้วยใช่ไหม
แถมเหล็กดัดมุ้ง
อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับแถมเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณเปิ้ลดึงมาให้ดูหน่อย ตรงนี้บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านแฝดนะครับก็คือจะแถมในส่วนของบ้านแฝดนะคุณเปิ้ลเนาะจะแถมเหล็กดัดมุ้งลวดให้ด้วยนะครับโอ้โห ของแถมแบบโดนๆเลยตรงนี้ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์แถมด้วยใช่ปะ โอ้โหโดนใจตรงนี้จะมีส่วนของเฟอร์นิเจอร์แถมให้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวตรงด้านท้ายรายการเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดกันอีกทีเนาะ
แถมโซฟา
อ่าแถมโซฟาแล้วก็แถมพัดลมนะครับนี่คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรารายละเอียดเดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมตอนท้ายรายการเนาะ
แถมพัดลม
โดนใจมากเลยตรงนี้จะได้เป็นฝ้าหลุมเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้จะได้ในส่วนของฝ้าหลุมด้วยสวยๆเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้คือสองนอนสองน้ำนะครับ ตัวบ้านก็สะอาดสะอ้านดีเนาะ สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรก็เพียบพร้อมหมดแล้ว อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับสีฟ้าโดนใจมากเลยเนาะ อ่าฟ้าขาวเลยสีแลแบบสะอาดสะอ้านสายตามากเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ติด มุ้งลวดเหล็กดัดมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคุณเปิ้ลเนาะกันแมลงกันยุงไว้เรียบร้อยหมดแล้วตรงนี้เข้ามาอยู่อาศัยได้เลยในส่วนห้องนอนห้องที่หนึ่งก็สวยสดงดงามนะครับเอาไปหนึ่งแต่จ้า เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับตรงนี้ก็อันนี้จะเป็นอีกสีเนาะคุณเปิ้ลเนาะรู้สึกจะเป็นสีครีมเนาะอ๋อ รู้สึกจะหลายห้องหัวใจแล้วเกินนะ โดนใจโดนใจจ้ะตรงนี้ก็ติด มุ้งลวดเหล็กดัดให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะโดนใจมากเลยแล้วก็ในส่วนของห้องนอนห้องที่สองจะมีห้องน้ำในตัวเนาะซึ่งห้องน้ำนี่รู้สึกว่าจะโดนใจมากเลยอะแยกสัดส่วนใน ในเรื่องของการ อาบน้ำไว้ด้วยอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะแยกสัดส่วนมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีฝักบัวเล็กฝักบัวใหญ่นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเป็นสุขภัณฑ์ของคอซ่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปูกระเบื้อง ให้ถึงเพดานเหมือนเดิม สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรก็มีไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
เหมือนจะมี rain shower ด้วยนะ
มี rain shower นะครับตัวใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ rain shower จะบอกว่าวัสดุอุปกรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์อ่าโดนใจเลยนะครับตัวใหญ่ๆเลย rain shower สำหรับคนตัวเล็กก็อาบอันเล็กไปนะจ๊ะสำหรับคนตัวใหญ่ก็อาบอันใหญ่ไปนะจ๊ะโอ้โหโดนใจ แย่งกันอาบตอนเช้าแบบไม่ต้องกลัวเลยเนาะสบายสบายเอาไปหนึ่งแต่นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องต่อไปรู้สึกตรงนี้ก็แยกสัดส่วนเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะเป็นกระจกบานสไลด์นะครับตรงนี้เป็นส่วนของรู้สึกจะเป็นส่วนของครัวเนาะ สามารถปิดประตูปิดกลิ่นปิดอะไรได้เนาะเวลาเราประกอบอาหารเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ ตรงนี้เป็นส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่เคาน์เตอร์ครัวก่อนดีกว่าเคาน์เตอร์ครัวก็จะปูกระเบื้องให้อย่างสวยสดงดงามเนาะแล้วก็มีช่องเก็บของบานสไลด์ด้านล่างนะครับ ไว้เก็บวัสดุอุปกรณ์อะไรพวกนี้ไว้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแล้วก็ปูกระเบื้องให้สูงเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกมีไว้ให้เพียบพร้อมหมดแล้วมีสายฟงสายไฟปลั๊กฟงปลั๊กไฟอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้ว มาพอเราหันมาทางฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้อง อ่ะมาแล้วสัญญาณเน็ตหายนิดหน่อยนะครับผมคุณเปิ้ลเริ่มจ่ายค่าโทรศัพท์นะครับอันนี้มาเรามาต่อตรงนี้ต่อดีกว่าอันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่สองเนาะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
อ่าห้องน้ำส่วนกลางห้องน้ำห้องที่สองตรงนี้ก็เป็นสุขภัณฑ์ของคอซ่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้เพียบพร้อมหมดแล้ว แยกห้องน้ำออกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับมีฝักบัวสองอันสวยสดงดงามจ้ะเอาไปอีกหนึ่งแต่ ไปเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหลังบ้านกันต่อเนาะ โอ้ อยากกินโค้กมากเลยอ่ะโค้กอยู่หลังกระเป๋าไปเราไปต่อ
เลยกินได้เลยเป็นไงคะอันเนี้ยใส่ใจมากเลยเดี๋ยวใส่รางน้ำฝนให้
แน่ อ๋อตรงนี้ตรงนี้นะครับบ้านทุกๆหลังนะครับแถมรางน้ำฝนให้ด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
โอ้โหทุกหลังเลยนะครับย้ำเลยนะครับทุกหลังนะครับ ไม่ค่อยมีบ่อยนะที่แถมให้นะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แถมให้นะครับดูนะครับเนี่ยดูทุกหลังเขาแถมให้หมดเลยนะครับเดินท่อรางน้ำฝนมาให้เรียบร้อยเลยอย่างนี้เราก็สามารถสำรองน้ำไว้ใช้ได้เนาะ
นะ
ในกรณีที่แบบว่าแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่เนาะในเมืองเนาะใช้น้ำประปาไปเดี๋ยวเราเดินชมรอบตัวบ้านกันดีกว่าตัวบ้านนี่จะเดินได้รอบเนาะ
ค่ะ
เดินได้รอบตัวบ้านเลยพื้นที่อาณาเขตนะครับก็คือทางทางฝั่งนี้นี่จะปูกระเบื้องให้รอบบ้านเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ปูกระเบื้องให้รอบบ้านนะคะทางฝั่งนี้ ค่ะสะอาดสะอ้านเลย
อ่า พื้นผิวสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็เป็นกับ
ทำสวน
อ่าส่วนฝั่งทางนี้เป็นฝั่งทำสวนนะครับฝั่งทำสวนตรงนี้ก็สามารถปลูกพืชผักสวนครัวอะไรพวกนี้ได้สบายสบายเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ อ่ามีพื้นที่ที่เป็น ปูกระเบื้องไว้ให้ด้วยแล้วก็มีในส่วนของพื้นดินนะครับก็สามารถตรงนี้สามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้เลย คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property มา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปแจงโปรโมชั่นกันนะครับตรงนี้จะบอกว่าบ้านตรงนี้นะครับเป็นบ้านแฝดชั้นเดียวนะสองนอนสองน้ำหน้ากว้างสิบเมตรลึก ลึก สิบหกจุดห้า เมตรจ้ะผ่อนเริ่มนะคุณเปิ้ลเนาะ
ใกล้ทะเล
เอออยู่ติดกับทะเลแค่หนึ่งกิโลเมตรเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปแจงกันตรงนู้นดีกว่าคุณเปิ้ลมางี้ดีกว่า มายืนหลบแดดก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วลมจะแดก ลมจะแดกลมจะรับประทานแล้วจ้า ดูนะครับรอตรงด้านข้างของโครงการนะครับรอขึ้นอีกเก้าสิบเก้าหลังนะครับโอ้โหโดนใจมากเลย ดูนะครับดูครับรอขึ้นอีกเก้าสิบเก้าหลังนะครับจะเป็นโครงการที่ใหญ่มากๆเลยนะครับในละแวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้พร้อมโอนเลยคือสิบหลังส่วนทาวน์โฮมสองชั้น รอโอนอีกหลายหลังเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
มามาเรามาแจ้งกันดีกว่าไหนน้ำยังอยู่ไหมเอ่ยน้ำไปไหนแล้วขอกินน้ำทีหนึ่งอ่าไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไร <laughs> ลืมเก็บน้ำมาตรงนี้นะครับตรงนี้มาเรามาแจ้งรายละเอียดกันนิดนึง
ให้ไปเก็บ
เราอยู่กันที่หมู่บ้านเพิ่มทรัพย์นะครับ เพิ่มทรัพย์สิบนะครับถนนพยูนตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับบนเนื้อที่สิบสามไร่นะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ จะเอาน้ำก่อนเหรอ
<coughs> ตรงนี้เป็นบ้านแฝดสี่สิบหกหลังนะครับ อ่าสี่สิบหกหลังเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับพร้อมโอนเลยสิบหลังนะจ๊ะแล้วก็เป็นทาวน์โฮมสองชั้นยี่สิบเก้าหลังแล้วก็พร้อมโอนตรงนี้หลายหลังเลยจ้ะ แล้วก็บ้านรอขึ้นอีกเก้าสิบเก้าหลังนะครับดูนะครับรอขึ้นอีกอีกเก้าสิบเก้าหลังนะครับนู่น รอเต็มเลย อ่าบ้านแฝดพื้นที่สามสิบหกตารางวานะครับสองนอนสองน้ำหนึ่งที่จอดรถนะครับแล้วก็หน้าบ้านกว้างสิบเมตรลึกสิบหกเมตรจ้ะผ่อนต่อเดือนประมาณ เจ็ดพัน บาทเองเนาะคุณเปิ้ลเนาะโดนใจมากเลยเนาะไปหนึ่งแต่จ้ะ <coughs> ขออนุญาตไอขอโทษนะครับ เสียงหล่อๆหายหมดแล้ว
บ้านสวย
แล้วก็ตรงนี้มีทาวน์โฮมสองชั้นก็คือที่เราไลฟ์ตรงด้านหน้านู่นไปแล้วนะครับตรงนู้นทาวน์โฮมสองชั้นเนื้อที่ยี่สิบสองตารางวาสองนอนสามน้ำนะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ แปดพัน บาทเองเนาะคุณเปิ้ลเนาะมีบ้านพร้อมโอนหลายหลังเลยจ้ะ
ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้กับอะไรบ้างเอ่ยตรงนี้อยู่ติดกับถนนพยูนนะครับอยู่ใกล้ทะเลชายหาดน้ำลินเดินทางเพียงแค่ หนึ่งกิโลเมตรเองจ้ะแล้วก็ตรงนี้ใกล้นิคมอุตสาหกรรมเอเชียสามกิโลเมตรนะครับแล้วก็ใกล้นิคมอุตสาหกรรมผาแดงสี่กิโลเมตรจ้ะ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดห้ากิโลเมตรนะครับแล้วก็ใกล้สนามบินอู่ตะเภาเก้ากิโลเมตรใกล้สถานีตำรวจบ้านฉางสี่กิโลเมตรจ้ะใกล้สถานีตำรวจภูธรห้วยโป่งหกกิโลเมตรแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลบ้านฉางนะครับหกกิโลเมตรแล้วก็ใกล้โรงพยาบาล มาบตาพุดหกกิโลเมตรจ้ะแล้วก็ใกล้โรงเรียนอนุบาลรักภาษานะครับสองกิโลเมตรจากใกล้โรงเรียนเทศบาลเมืองบ้านฉางสองนะครับสี่กิโลเมตรแล้วก็ตรงนี้ใกล้กับตลาดนัดจตุจักรแล้วก็ตลาดนัดเพิ่มทรัพย์เดินทางเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเองจ้ะแล้วก็ตรงนี้ใกล้ <laughs> ตรงนี้ใกล้กับปั๊มน้ำมันบางจากแล้วก็ปั๊มน้ำมันปตทห้ากิโลเมตรนะครับจะบอกว่าเสียงหายแล้วแต่เสียงหล่อยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า จะบอกว่าตรงนี้ โดนใจมากเลยเนาะดูครับ
เนี่ยหันไปตรง
บ้านก็สวย บ้านก็สวยนะครับ ดูนะครับนี่
ๆอืม
อันนี้อันนี้เฉียงเฉียงๆให้ดูบรรยากาศว่ามันใหญ่โตอลังการขนาดไหนนะครับ อ่า ให้ดูบ้านตรงๆอ่ะโอเค มามามา เรามาในส่วนของโปรโมชั่นกันดีกว่าเนาะโปรโมชั่นของแถมนะครับ
จ้ะ
ตรงนี้ฟรีค่าโอน โดนใจมากเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็สองฟรีค่าจดจำนองนะครับ โอ้โห เอาไปอีกหนึ่งแต่จ้ะ แล้วก็ตรงนี้ฟรีมิเตอร์น้ำแล้วก็มิเตอร์ไฟฟ้านะครับ โอ้โห แล้วก็ตรงนี้ ฟรีพัดลมติดเพดาน เมื่อกี้เนี่ยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
อ่า ที่ที่อยู่ในห้องเมื่อกี้นี้ แล้วก็ตรงนี้ฟรีเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับ โอ้โห ของแถมค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้ฟรีค่าประเมินนะครับ โอ้โห แล้วก็ตรงนี้ฟรีเฟอร์นิเจอร์ห้องนอนหนึ่งห้องนะครับ ตู้เสื้อผ้าเตียงที่นอนนะครับ โอ้โห โดนใจมากเลยเนาะ อันนี้เป็นส่วนของของแถมโครงการนะครับ แล้วก็จะมีของแถมในส่วนของพวกเราผ่านพวกเรานะครับ ผ่านพวกเราทีมงาน Home for You Property Group นะครับ เรามีของแถมเพิ่มให้อีกเจ็ดรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดต่อมาหาพวกเราในทุกๆ ช่องทางครับ อันนี้แถมให้พิเศษนะเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนซาวหน่อย เอาซาวใหม่มั่ง เอาซาวเอาซาวใหม่ เอาหนึ่งกระดิ่งละกัน ตรงนี้นะครับ เรามีของแถมให้อีกเจ็ดรายการหนึ่งแถมชุดผ้านวมชุดใหญ่ให้หนึ่งชุดนะครับ เอาโดนใจแล้วก็สองแถมผ้าแถมหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ซึ่งผมเองก็ใช้งานอยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคุณเปิ้ลเนาะแย่แล้วตอนนี้บวมเป็นเหมือนคนท้องแปดเดือนนะผมว่าตอนนี้สภาพไม่ไม่แตกต่างจากคนท้องแปดเดือนเลย แล้วก็สามแถมหม้อตุกกี้ชุดใหญ่ให้นะครับ เอาไว้ทำอาหารทำหม้อตุกกี้กินวันหยุดกันนะครับ แล้วก็สี่แถมพัดลมฮาตาลีตัวใหญ่ให้อีกหนึ่งตัวจ้า แล้วก็ห้าแถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับ เอาไว้ปั่นผลไม้ ปั่นแตงโมแตงโมส้ม มะละกอกล้วยส้มเนาะ แล้วก็หกแถมกระติกน้ำร้อนเอาไว้ชงชากาแฟนะครับ สบายๆเลยวันหยุดพักผ่อน แล้วก็เจ็ดแถมชุดมีดทำครัวจะเอาไว้รบกันเวลาทะเลาะกันนะครับ ถ้าอารมณ์ดีก็ทำกับข้าวแบ่งปันกันกินนะจ๊ะอารมณ์ไม่ดีก็ตัวใครตัวมันนะจ๊ะโอ้โห โดนใจมากเลย มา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  เดี๋ยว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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ้าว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 มา สำหรับลูกค้านะครับ อยากเหลือเงินทำทุนนะจ๊ะแล้วก็อยากผ่อนไม่แพง แล้วก็อยากได้ บ้านทำเลใกล้ที่ทำงาน เพียงแค่ถือสลิปสามถึงหกเดือนมาคุยกับพวกเรานะครับ แล้วก็ท่านที่อยากมีบ้านนะครับ แล้วก็แต่ว่าติดปัญหาแบ็คลิสต์นะครับ เรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยแก้ไขแล้วก็รับปิดหนี้ให้ด้วยนะครับ ดูเป็นเคส by เคสไปนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่เครดิตดีนะครับ ผ่อนปกติ แต่ภาระเยอะผ่อนหลายทางนะครับ เรายินดีให้คำแนะนำนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับ เพียงท่านแนะนำเพื่อน มาซื้อบ้านกับเรานะครับ รับค่าแนะนำไปเลยหนึ่งหมื่นบาท โดนใจมากๆเลยเนาะคุณเปิ้ลอ่า จะบอกว่าพวกเรามีคติประจำใจในการทำงานอยู่แค่สามอย่างครับหนึ่งจริงใจ สองจริงใจ สามจริงใจ โอ้โห หมดไปพร้อมกับเสียงผมเลยตอนนี้ <laughs> วันนี้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ขอจบ อี พี ไว้ที่ตรงนี้ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้สวัสดีครับ เสียงหาย รักลูกค้าทุกคนนะครับ บุยบุย